โอ้แซ่บหลาย น้ำจิ้มแจ่วฮอนเขาอร่อยดี อร่อยมาก ตรงนี้ เต็มเต็มคำไปเลย อร่อยมากเลย
ไก่คาราโอเกะมีเฟรนช์ฟรายมีเกี๊ยวทอด
อร่อย
ไหนลองดูดิ
เนื้อนุ่มอ่ะอร่อย ค่ะอร่อยมากเลยค่ะ นุ่มดี เนื้อเขานุ่มมากอร่อยมากเลยค่ะริบอาย
ไหนลองน้ำจิ้มนี้ดู น้ำจิ้มงา
อร่อยเหมือนกันนะ
เราใส่กุ้งลงไปนะ กุ้งลงไปแล้ว อร่อย ชีสเต็มเต็มคำเลย น้ำจิ้มโคกุมะ
น้ำจิ้มงาก็อร่อยนะป๊าป๊า น้ำจิ้มงาแซ่บอีหลี
สามชั้น ยั่วๆเลย สามชั้นจ้า ใส่กับน้ำจิ้มงาเลยนะ อย่างนี้เลยป๊าป๊า อร่อยมาก ไอติมวานิลาราดด้วยรสช็อกโกแลต
อร่อยกินเนื้อเสร็จแล้วก็มากินหวานซะหน่อย